อ๋อขอโทษนะคะฉันไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
น้อย แกกล้าได้ยังไงฮะถึงทำน้ำหกใส่ชุดฉันแบบเนี้ย
ฉันขอโทษจริงๆนะคะฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะขอโทษนะคะคุณลูกค้า
ขอโทษงั้นเหรอ ขอโทษแล้วเสื้อผ้าฉันจะแห้งไหม แกรู้ไหมเสื้อผ้าที่ฉันใส่เนี่ยมันแพงขนาดไหน เงินเดือนทั้งหมดของแกยังซื้อไม่ได้เลย
แนนครับผมว่าคุณใจเย็นก่อนนะครับ
จะให้ฉันใจเย็นได้ไงคะ คุณดูสิ่งที่มันทำกับฉันสิ ฉันอุตส่าห์ตั้งใจมากินยำขนมจีนดีๆแท้ๆอะ
ผมรู้ครับแต่เมื่อกี้เขาก็บอกแล้วไงว่าเขาไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ฉันรู้ว่ามันตั้งใจเพราะมันไม่พอใจที่ฉันไปดูถูกมันตอนที่ฉันไปสั่งอาหารไงล่ะ
ไม่จริงนะคะฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะคุณลูกค้า
ฉันไม่เชื่อ ไปเรียกเจ้าของร้านมาเดี๋ยวนี้นะนางเด็กเสิร์ฟ
แต่ว่า
ไปเรียกมาสิไปเรียกเจ้าของร้านมาแกไม่ได้ยินยังไงฮะ
ได้ค่ะ ฮัลโหลค่ะเจ๊พอดีว่าทางร้านมีปัญหานิดหน่อยอะค่ะ ได้ค่ะ รอแป๊บนึงนะคะ
ดาเกิดเรื่องอะไรขึ้นน่ะเรื่องแค่นี้จัดการเองไม่ได้เหรอทำไมต้องเรียกฉันด้วย
เออ
นี่คงเป็นเจ้านายของแกสินะ
ใช่ค่ะฉันเป็นเจ้านายของผู้หญิงคนนี้ คุณลูกค้ามีปัญหาเลยหรือเปล่าคะ
คุณดูลูกน้องของคุณสิ ทำน้ำหกใส่เสื้อผ้าฉันหมดแล้วอะ
ดาทำไมซุ่มซ่ามแบบนี้ฉันบอกกี่ครั้งแล้วเวลาเสิร์ฟอาหารให้ลูกค้าต้องระมัดระวังให้มากกว่านี้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ฮะ
เจ๊คะดาวขอโทษนะคะดาวไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ คือว่าเมื่อกี้ดาวสะดุดขาตัวเองเลยทำให้มือไปโดนแก้วน้ำน้ำเลยหกใส่ลูกค้าแบบนี้ค่ะแต่ว่าดาวขอโทษลูกค้าไปแล้วนะคะเจ๊จริงๆค่ะ
ขอโทษแล้วไงแค่คำขอโทษอ่ะมันจะทำให้เรื่องมันจบแค่นี้เหรอฝันไปเถอะ
แล้วคุณลูกค้าอยากให้เราชดใช้ยังไงคะ
จ่ายค่าชุดฉันมา30,000 บาทจ่ายมาสิ
30,000 บาทเหรอคะ คุณลูกค้าคะเงินเยอะขนาดนั้นฉันไม่มีหรอกค่ะ
ถ้าคุณไม่มีเงิน30,000คุณก็ไล่นางนี่ออกซะ
แนน ทำไมคุณถึงพูดแบบนั้นล่ะเรื่องแค่นี้เองนะครับทำไมต้องไล่เขาออกด้วยล่ะ
ฉันจะทำมันจนกว่าฉันจะพอใจส่วนคุณอะอยู่เงียบๆเลยดีกว่า
ครับ
คุณคะอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะฉันขอร้องละค่ะช่วยเห็นใจฉันหน่อยนะคะถ้าคุณไล่ฉันออกฉันจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าหอล่ะคะนะคะฉันขอร้องละค่ะ
แนนครับคุณอย่าทำแบบนั้นเลยนะสงสารเขาเถอะ
ฉันไม่ต้องการความคิดเห็นจากคุณ เอาไงดีล่ะคะคุณเจ้าของร้านคุณจะยอมจ่ายค่าชุดฉันมาหรือว่าจะไล่นางขี้ข้าคนนี้ออกดีล่ะ
ดาฉันขอโทษนะที่ต้องทำแบบนี้อะ แต่ว่าฉันไม่มีเงินไปจ่ายค่าชุดให้ลูกค้าจริงๆ
ไม่นะคะเจ๊เจ๊อย่าทำแบบนี้เลยนะคะนะเจ๊นะดาขอร้องละค่ะถ้าเจ๊ทำแบบนี้ดาก็ไม่มีเงินจ่ายค่าหอแล้วสิคะนะคะเจ๊ดาขอร้องละค่ะ
อันนี้ค่าแรงของเธอวันนี้ ฉันไล่เธอออกแล้วก็เอาผ้ากันเปื้อนให้ฉันมา
ค่ะ นี่ค่ะ
ตามสบายนะคะคุณลูกค้า
คิดผิดแล้วล่ะที่มาเล่นกับคนอย่างฉัน นั่นมันนางเด็กเสิร์ฟคนนั้นนี่ วันนั้นฉันยิงด่ามันไม่พอวันนี้แหละฉันจะด่ามันให้หนำใจไปเลย
แนนคุณจะไปไหนฮะแนนกลับมาก่อน
ไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่าแกจะกล้ามาทำงานแถวนี้อยู่อะเรื่องวันนั้นอะยังไม่เข็ดอีกหรือไง
ถ้าคุณจะมาหาเรื่องฉันคุณกลับไปดีกว่าค่ะฉันไม่อยากมีปัญหาด้วย
ทำไมแกกลัวเหรอ
ฉันไม่ได้กลัวค่ะแค่ไม่อยากมีปัญหากับคุณ
แต่ฉันอยากมี ทำไมแกทำอะไรฉันไม่ได้สิ ทำมาสิฉันบอกให้ทำไง
ได้
แกกล้าดีไงฮะถึงมาสาดน้ำใส่ฉันแบบนี้คอยดูนะฉันจะฟ้องเจ้าของร้าน
แนนครับผมว่าคุณเนี่ยอย่าหาเรื่องเขาดีกว่านะครับ
ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน เจ้าของร้านคะคุณเจ้าของร้านอยู่ไหนคะออกมาสิคะคุณเจ้าของร้าน
เออ ลูกค้าครับมีอะไรหรือเปล่าครับ
ก็พนักงานของคุณสิคะสาดน้ำใส่ฉันเปียกหมดแล้วเนี่ยพนักงานที่ทำงานไม่ได้เรื่องแบบนี้ไม่ต้องจ้างเลยดีกว่า
นี่ดา ฉันจ้างเธอมาล้างรถนะไม่ได้จ้างเธอมาฉีดน้ำใส่ลูกค้าแบบนี้ ทำงานไม่ได้เรื่อง เงินเดือนเธอก็ไม่ต้องเอาแล้วกัน ไล่เธอออก ไล่เธอออก ไล่เธอออก
โอ๊ยเฮียคะ เฮีย ฟังดาอธิบายก่อนสิคะ เฮียคะ
แนนครับ ผมว่าคุณเนี่ยอย่าทำแบบนี้เลยนะครับ ครั้งก่อนคุณก็ทำเขาจนเขาโดนไล่ออก แล้วครั้งเนี่ยคุณจะทำอีกเหรอ แนน วันนั้นเนี่ยผมรู้นะครับ ว่าคุณขัดขาเขาเพื่อให้น้ำหกใส่คุณอะ
สรุปแล้วคุณเป็นแฟนใครกันแน่ ถ้าคุณเป็นแฟนฉัน คุณก็ต้องฟังฉันทุกอย่าง
แต่สิ่งที่คุณทำมันไม่ถูกต้องนะครับ
อ๋อ ที่แท้เรื่องก็เป็นแบบนี้นี่เองอะ ฉันไม่คิดเลยนะคะว่าคุณเนี่ยจะใจจืดใจดำขนาดนี้
ฉันใจดำตรงไหนฮะ
ก็สิ่งที่คุณทำอยู่ไงคะเขาเรียกว่าใจดำ คุณรู้ไหมว่าคุณเนี่ยทำให้เด็กคนนี้เขาเดือดร้อนแค่ไหน เขาเนี่ยต้องหาเช้ากินค่ำเพื่อส่งให้ตัวเองได้เรียนแต่คุณเนี่ยกลับไปทำลายชีวิตของเขา
ฉันทำตรงไหน มันทำตัวของมันเองต่างหาก
ทำตัวเองงั้นเหรอฉันไม่รู้หรอกนะคะว่าสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยคุณได้อะไร แต่คุณจำไว้เลยนะคุณทำให้เขาเนี่ยเดือดร้อนจากเดิมเนี่ยเขาต้องดิ้นรนอยู่แล้วเขาต้องพยายามดิ้นรนมากกว่าเดิมเพื่อให้ชีวิตของตัวเองเนี่ยอยู่ต่อได้ ถ้าคุณไม่ช่วยเขาก็อย่าตอกย้ำและซ้ำเติมเขาเลยค่ะ
ฉันไม่ได้ตอกย้ำ ฉันแค่ไม่ยอมใครต่างหาก
เชิญเลยค่ะงั้นถ้าคุณคิดว่าทำถูกงั้นก็ทำต่อไปเลยนะคะ ดาฉันขอโทษด้วยนะที่เข้าใจเธอผิดยังไงซะเธอก็โดนไล่ออกจากที่นี่แล้ว งั้นเธอมาทำงานกับฉันไหมเดี๋ยวฉันเพิ่มเงินเดือนให้
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ให้โอกาสได้อีกครั้ง
คนดีๆแบบเธออ่ะควรได้รับโอกาสมันถูกต้องที่สุดละ
ค่ะ
แนนครับ คุณไม่คิดจะขอโทษเขาหน่อยเหรอครับ
คุณจะบ้าหรือไง ทำไมฉันต้องขอโทษมันด้วย ถ้าคุณอยากขอโทษ คุณก็ขอโทษเองสิ
ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะใจร้ายได้ถึงขนาดนี้ ผมว่าเราสองคนเลิกกันเถอะครับ เลิกกันเถอะครับ เลิกกันเถอะครับ
พร้อม ไม่เอานะ อย่าเลิกกันเลยนะคะ นะคะ ฉันขอร้องนะพร้อมนะ
ผมไม่คิดเลยนะครับว่าคุณจะเป็นได้ถึงขนาดนี้ ที่ผ่านมาผมทนดูพฤติกรรมแย่ๆของคุณมาโดยตลอด โดยไม่ว่าอะไรคุณ เพราะผมคิดว่าคุณเนี่ยจะสำนึกได้ในสักวัน แต่ก็ไม่เลย แนน ผมทนอยู่กับคุณไม่ได้จริงๆครับ เราต่างคนต่างอยู่ดีกว่า
พร้อมคะ ให้โอกาสฉันอีกครั้งนะคะ ฉันสัญญาค่ะ ว่าฉันจะเปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเองอะนะคะ พร้อมนะคะ
ถ้าคุณเปลี่ยนได้ คุณเปลี่ยนไปตั้งนานแล้วครับ
พร้อม กลับมาก่อนสิคะพร้อม ฉันไม่น่าทำแบบนี้เลยอะ โอ๊ยพร้อมพร้อมกลับมาก่อนสิคะพร้อม
ค่ะตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่อง 2.2 นะคะแถมไม่พอเป็นเกียร์ออโต้ด้วยค่ะคุณลูกค้าเนี่ยขับขึ้นเขาลงเขาไม่ต้องเหยียบคลัตช์ให้เหนื่อยเลยนะคะ
ว่าแต่คันนี้ราคาเท่าไหร่หรอคะ
คันนี้อยู่ที่ 990,000 บาทค่ะยังไม่รวมค่าโอนแล้วก็ค่าเช็คสภาพรถนะคะ
ค่ะ งั้นฉันเอาคันนี้แหละค่ะ ฉันจะซื้อคันนี้เลย
คุณลูกค้าไม่สนใจไปคันนี้เหรอคะคันนี้ประหยัดน้ำมันเหมือนกันนะคะแถมไม่พอตอนนี้เนี่ยมีส่วนลดด้วยค่ะ
อ๋อ ไม่เอาค่ะ ฉันต้องการจะซื้อคันนี้ เดี๋ยวนี้ ตอนนี้เลยค่ะ
ได้ค่ะแต่คุณลูกค้าเนี่ยต้องจองแล้วก็โอนค่ามัดจำก่อนนะคะเดี๋ยวทางเราเนี่ยจะเอารถอีกคันมาให้ค่ะ
อ้าว แล้วคุณไม่ได้ขายรถคันนี้ให้ฉันเหรอคะ
ไม่ได้ขายค่ะคันนี้เป็นตัวโชว์เครื่องเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหานะคะ
งั้นฉันเอาคันที่โชว์นี่แหละค่ะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลา เอาคันนี้แหละค่ะ
ได้ค่ะคุณลูกค้าแน่ใจนะคะว่าจะซื้อรถคันนี้จริงๆ
แน่ใจสิคะ รถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ฉันตามหามานานและอยากได้มากๆเลยค่ะ ทำเรื่องให้ฉันได้เลยนะคะ ฉันจะซื้อคันนี้แหละ
ได้ค่ะเดี๋ยวฉันเนี่ยเอาเอกสารมาให้ลูกค้าดูคร่าวๆนะคะรอสักครู่ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
โห มีแต่เงินทั้งนั้นเลยอะ ได้ทั้งรถ ได้ทั้งเงิน โชคหล่นทับจริงๆเลย
เอกสารมาแล้วค่ะ รบกวนคุณลูกค้าอ่านข้อตกลงก่อนนะคะแล้วค่อยเซ็นเอกสารค่ะ
อ๋อ ไม่ต้องอ่านหรอกค่ะ ว่าแต่ไปจ่ายเงินตรงไหนเหรอคะ
คุณลูกค้าแน่ใจนะคะว่าไม่อ่านเอกสารก่อนถ้าเกิดมีปัญหาที่หลังอย่าโทษว่าฉันไม่บอกนะคะ
แค่ซื้อรถเองไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอกนะคะ ฉันว่ารีบไปจ่ายเงินดีกว่าค่ะ เพราะว่าฉันเนี่ยอยากได้รถคันนี้กลับบ้านมากๆเลย
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเชิญทางนี้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวมานะจ๊ะ รอแป๊บหนึ่ง
เชิญค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวดิฉันเนี่ยขอแจ้งรายละเอียดก่อนนะคะรถที่ลูกค้าซื้อราคาอยู่ที่ 990,000 บาทค่ะจะมีค่าดำเนินเรื่องแล้วก็เอกสารต่างๆอยู่ที่ 100,000 บาทรวมแล้วจะเป็น1,090,000 บาทนะคะไม่ทราบว่าคุณลูกค้าเนี่ยจะชำระแบบไหนดีคะ
ฉันขอโอนจ่ายแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะสแกนจ่ายตรงนี้ได้เลยนะคะถ้าสแกนเสร็จเดี๋ยวฉันขอถ่ายสลิปการโอนด้วยนะคะ
ได้ค่ะ โอนแล้วนะคะ
ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะคุณลูกค้าเซ็นเอกสารก่อนนะคะ นี่ค่ะเซ็นตรงนี้เลย
ค่ะ
ตรงนี้นะคะ อ๋อ แล้วก็ตรงนี้ด้วยค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นก็แปลว่ารถคันนั้นเนี่ยเป็นของฉันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณลูกค้า นี่เป็นเอกสารของรถแล้วก็กุญแจรถนะคะ ส่วนเล่มรถถ้าได้วันไหนทางเราเนี่ยจะแจ้งให้คุณลูกค้ามาเอาอีกทีนะคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ แค่เอาเงินมาล่อก็ยอมทำทุกอย่างจนไม่สนว่าตัวเองโดนหลอกสินะ ถึงเวลาแล้วล่ะ ที่ฉันเนี่ย จะเอาคืนบ้าง
โอ้ ฉันนี่โชคดีจริงๆเลยอะอยู่ดีๆก็ได้เงินล้านมาเป็นของตัวเอง <laughs> ไหนลองดูหน่อยสิ เฮ้ยเงินหายไปไหนหมดเนี่ย เฮ้ยหายไปได้ไงวะ โอ้ยเอาไงดีแล้วเนี่ย เฮ้ย
หยุดนะครับ นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ฮะตำรวจ โอ๊ยมานี่
อย่าขัดขืนนะครับ นี่คือคำสั่ง
คุณมีสิทธิ์มาจับฉันอะฉันไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อยปล่อยดีนะปล่อย
หยุดนะครับ
จับมันไปเลยค่ะคุณตำรวจ คนแบบเนี้ยสมควรไปนอนในคุก
แกพูดเรื่องอะไรอะฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลย
ขี้ลืมเนอะจู่ๆก็จำเรื่องชั่วๆของตัวเองไม่ได้ ก็เรื่องที่คุณแอบขโมยเงินของฉัน ตอนที่ฉันเผลอไงล่ะจำได้หรือยัง
นี่เป็นรายได้แต่ละปีของทางบริษัทเรา ถ้าคุณร่วมลงทุนกับเราเนี่ย คุณรับไปเลยนะคะ 30% โดยที่ไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆ
โห 30% เลยเหรอคะ งั้นก็แสดงว่าถ้าฉันลงมาก ฉันก็ได้เงินมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วฉันจะแน่ใจได้ไงคะ ว่าคุณไม่ได้มาหลอกให้ฉันลงทุน
คุณสบายใจได้เลยนะคะ เพราะทางบริษัทของเราเนี่ยมีชื่อเสียงในด้านนี้มากๆเลยค่ะ คุณสามารถเช็คเครดิตกับทางธนาคารได้เลยนะคะ
งั้นฉันร่วมลงทุนกับคุณค่ะ
ได้ค่ะ ว่าแต่คุณเนี่ยจะลงทุนเท่าไหร่ดีคะ ฉันบอกไว้ก่อนเลยนะ ยิ่งคุณลงทุนมาก คุณก็ยิ่งได้ปันผลมาก แต่ถ้าคุณลงทุนน้อย คุณก็ได้ปันผลน้อยนะคะ
งั้นฉันลง3 ล้านบาทค่ะ
ได้ค่ะ3 ล้านนะคะ แต่ฉันขอรับเป็นเช็คหรือเงินสดเท่านั้นนะคะ เพื่อป้องกันการทุจริตค่ะ
ได้ค่ะ ขอยืมปากกาหน่อยนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ3 ล้านบาท
ยินดีต้อนรับสู่หุ้นส่วนกับบริษัทเรานะคะ
เช่นกันค่ะ
นี่พวกแกรู้จักกันเหรอวะ โอ๊ยฉันไม่น่าประมาทเลยอะ
เป็นไงล่ะ รู้ซึ้งถึงความรู้สึกของคนที่ถูกหลอกหรือยัง
หลอกอะไร ฉันไม่ได้หลอกสักหน่อย คุณต่างหากที่โง่แล้วมาเชื่อฉันเอง
น้อยหลอกเขาแล้วยังมีหน้ามาด่าเขาอีก คนแบบคุณน่ะโดนแค่เนี้ยยังน้อยไปด้วยซ้ำนะคะ
นี่แกเป็นใครมีสิทธิ์มาด่าฉัน ขนาดพ่อแม่ฉันไม่เคยด่าฉันเลย
เพราะพ่อแม่ไม่เคยด่าไงถึงทำตัวเป็นขยะสังคมแบบเนี้ยคุณตำรวจคะจับมันไปเลยค่ะอย่าให้มันออกมาเด็ดขาดนะคะไม่งั้นคนอื่นเนี่ยตกเป็นเหยื่อมันแน่ค่ะ
ได้ครับ
ปล่อยฉันนะคุณตำรวจ ปล่อย ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อยอะ
คุณดิ้นไปก็เปล่าประโยชน์ยังไงคุณก็โดนจับอยู่ดีเพราะว่าตอนนี้หมายจับของคุณออกมาแล้ว
โอ๊ยจำไว้นะพวกแกสองคนเนี่ยทำให้ฉันต้องติดคุกแบบนี้
เพราะตัวคุณมากกว่า ถ้าคุณไม่โลภหลอกเงินคนอื่นอ่ะ คุณก็ไม่ต้องโดนแบบนี้หรอก อ๋อ ฉันลืมบอกไป เอกสารที่คุณเซ็นวันนั้น คือยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้กับฉัน ขอบคุณมากๆนะคะ ฉันรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจคุณจริงๆค่ะ
นี่แกหลอกให้ฉันเซ็นเอกสารเหรอ จับมาดีนะด้วยปล่อยสิฉันไปจัดการมัน
ก็ฉันเตือนคุณแล้วไม่ใช่เหรอคะว่าให้คุณเนี่ยอ่านเอกสารดีๆแต่คุณก็บอกว่าไม่อ่านช่วยไม่ได้นะคะ เอามานี่ค่ะ
โอ๊ย
ส่วนรถเนี่ย ฉันขอแล้วกันนะคะ บาย
อยู่เดี๋ยวนี้นะ เอาของฉันกลับคืนมา เอามาสิ ปล่อยสิเอาตำรวจ